สวัสดีครับผมสงครามครับจาก smarttractor วันนี้มีซาทอน นะครับ13แรง มานำเสนอนะครับ อันนี้เครื่องดีเกดีครับ หางยกได้ปกติ นะครับ อันนี้เพิ่งทำสีเสร็จนะครับ จะทำสีอย่างเดียวนะครับ ทำสีอย่างเดียว ทำสีให้ดูสวยงามนะครับดูสวยงาม ทำสีเพิ่งเสร็จ นะครับ เก่านอก 100% ครับ เก่านอก 100% ครับ สวยๆครับเข้าร่องอ้อยได้สบาย นะครับเครื่องดีครับ ครับเครื่องไม่มีไอนะครับ อันนี้รูระบายนะครับไม่มีไอเลย ดูน้ำนะครับ น้ำวนดีครับน้ำวนดี น้ำวนดีระบายความร้อนได้ดีครับ ครับ ด้วยความที่เป็นสีขาวครับเขามีสนิมมีจุดดำๆนิดนึงมันก็จะ ดูไม่สวย เราก็เลยจัดการทำสีใหม่เลยทั้งคันนะครับ ดูนะครับ สวยงามครับเข้าร่องอ้อยได้ครับบอกกับเกษตรมือใหม่ ครับเล็กๆ5 ไร่ 10 ไร่ทำได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูวิ่งดูนะครับ เดี๋ยวไปวิ่งดูนะครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งดู ก็จะมืดๆนิดนึงไม่มีแดด อันนี้ขับ4นะครับโฟวิน นะครับ โฟวิน ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับเบรกดีนะครับ เครื่องไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเครื่องดีปกติมีมาแลกเบรกไม่ได้คลัตช์ไม่ได้เราก็รื้อจัดการทำคลัตช์ทำเบรกให้ใหม่ นะครับนอกนั้นดีหมดนะครับ นะครับ สนใจทักลงมาได้เลยครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนะครับ อันนี้ คานหน้านะครับ โฟวินที่ใช้คานหน้านะครับที่เป็นลูกหมากลูกเบี้ยวนะครับ คือไม่เหมือนกับพวกไม่เหมือนกับคูโบต้านะครับ นะครับดูข้างล่างนะครับ นี่ครับ จะเป็นลูกหมากลูกเบี้ยวอยู่นี่นะ ไม่เหมือนกับคูโบต้าที่เป็นเฟืองนะครับ อันนี้ใช้ดีกว่านะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ไปดูใต้ท้องนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ สวยงามครับสวยงาม ไม่รั่วไม่ซึมนะครับลองปั่นวิดีโอดูนะ ดูหมุนนะครับสลักมันหลุด เดี๋ยวจัดการทำสลักใส่ให้ใหม่นะครับสลักใหม่ปั่นนี้ปั่นนี้ปั่น ได้นะครับปั่นได้ครับพร้อมโรตารี่ครับคันนี้พร้อมโรตารี่เก่านอก 100% นะครับ ยี่ห้อซาทอนตระกูลมิตซูนะครับ ตระกูลมิตซูบิชินะครับตระกูลมิตซูบิชิ นะครับตระกูลมิตซูบิชิ นะครับเล็กๆนะครับ13แรงใช้ได้ดีเกียร์1 2ครับ four wheel ใช้ได้นะครับ four wheel ใช้ได้มี slow นะครับ slow 1 2ครับ slow ก็จะช้านิดนึงครับ four wheel นะครับ four wheel ใช้ได้ครับ four wheel ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ท่านใดต้องการ จะต้องการดันหน้าใส่ได้ครับทำใส่ได้ ดันหน้าตัดหญ้าได้เลยนะครับกำลังดี นะครับ กำลังดี ครับเบรกดีครับเบรกดี โอเคนะครับครับสวัสดีครับ